สวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับผมดรนำพลเวพรนะครับ ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีและก็เรื่องของการตลาดนะครับ แล้วก็เรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจ นะครับ หลากหลายสาระความรู้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ทุก สัปดาห์นะครับ เพื่อจะให้ท่านได้ติดตามนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านได้อัปเดตไปกับเรานะครับ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยการ ทำธุรกิจก็ดีนะครับ หรือการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีก็ดี เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ประกอบการเองก็ดีนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ เราก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีก็ถูกการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ มีหลากหลายความรู้แล้วก็หลากหลายเนื้อหาสาระนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะถูกรวบรวมนะครับ แล้วก็เป็นการสื่อสาร ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็สามารถจะเข้าถึงได้นะครับ ผมก็จะขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการถ่ายทอดในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีที่จะมาจะ ประกอบแล้วก็เอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันก็ดีนะครับ ในการเรียนก็ดี หรือแม้แต่การทำงานก็ดี มีเทคโนโลยีแบบไหนบ้างนะครับ เราจะมาอัปเดตความรู้นะครับใน ช่องทางนี้นะครับ ที่ท่านสามารถติดตามได้ กับผมนะครับ ได้ทุกๆนะครับสัปดาห์นะครับ เพื่อจะเป็นการอัปเดตแล้วก็เรียนรู้กันนะครับ ก็อยากให้ท่านนะครับ ติดตามวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ แล้วก็ติดตามสาระน่ารู้นะครับ หลายๆอย่าง ได้นะครับ ใน ในทุกช่องทางนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ท่านเนี่ยติดตามได้ง่ายขึ้น วันนี้หัวข้อเรื่องอะไรนะครับ แล้วอยากจะอัปเดตเรื่องอะไร ก็ต้องบอกท่านนิดนึงนะครับ เกริ่น สำหรับท่านที่ยังไม่เคยติดตามนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่า ตอนนี้ในการใช้ เอ ไอ เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแพร่หลายมากๆนะครับ ใน ใน ในหลากหลายศาสตร์นะครับ แล้วก็หลากหลายในการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนก็ดี ในเรื่องการทำงานก็ดี เดี๋ยวนี้การใช้ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยก็หันมาใช้นะครับ ก็ เอ ไอ ที่ยอดนิยมตอนนี้ก็พูดถึงแล้วก็น่าจะมีคนรู้จักเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ChatGPT แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายเว็บไซต์นะครับ แล้วก็หลายๆ เขาเรียกว่าผู้ศึกษานะ แล้วก็ สนใจเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย ก็อาจจะได้ยินเรื่องการใช้ ChatGPT เยอะแล้วนะครับ คู่แข่งอีกหนึ่งคู่แข่งนะครับ ที่วันนี้จะนำเสนอก็คือ Google Bard นะครับ เป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งผม ผมใช้แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกต่อสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับ ลองมาดูว่า Google Bard กับ ChatGPT นะครับ อันไหนดีกว่ากัน แล้วก็อันไหนน่าจะใช้ประยุกต์กับสิ่งที่นำไปเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองได้มากที่สุดนะครับ ก็ต้องลองเปรียบเทียบกันดู ผมเกริ่นให้ท่านนิดนึงนะครับว่า ระหว่าง ChatGPT กับ Google Bard เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกท่านเลยนะครับว่า ChatGPT เนี่ยถ้าเรายังใช้เวอร์ชันฟรี ปัจจุบันเนี่ยก็มีใช้หลาย ๆ เวอร์ชันนะครับ จนถึงเวอร์ชัน สี่ ที่จะต้องเสียตังค์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มี มีหลายท่านก็ใช้ ChatGPT สี่ นะครับในการเสียตังค์เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันสามารถมีปลั๊กอินมันมีแขนมีขา มีต่อตาต่อหลาย ๆ อย่างให้ความฉลาดมันเพิ่มมากขึ้นได้ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมพูดถึงการใช้งานฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราใช้ ChatGPT อยู่นะครับ ใช้ ChatGPT อยู่นะ การใช้งานฟรีก็อาจจะมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นการเข้าฐานข้อมูลที่ฟรีได้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกท่านเลยนะครับว่าข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ การที่จะใช้ข้อมูลที่อัปเดตเนี่ยก็ต้องเสียตังค์ ดังนั้นเนี่ยในฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ ChatGPT อยู่เนี่ยก็จะกังวลในเรื่องการอัปเดตฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็การเขาเรียกว่าการให้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ พอมาถึงอีกฝากฝั่งหนึ่งที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือ Google Bard นะครับ Google Bard เนี่ยก็เป็นของ Google นะครับ ที่ต้องบอกท่านเลยนะครับ ก็เป็นคู่แข่ง ที่จะมาเขาเรียกว่าท้าทายกับ ChatGPT นะครับ ในฝั่งของการทำงานก็ดี ในฝั่งของการเรียนรู้ก็ดี ซึ่งต้องบอกท่านเลยว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ฟรีอยู่นะครับเราก็ต้องบอกท่านเลยนะครับว่าพอผมผลลัพธ์ที่เราใช้งานไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆเนี่ยผมว่า Google Bard เองก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ ท่านไม่น่าพลาดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะโชว์นะครับขออนุญาตที่จะแชร์หน้าจอแล้วนะครับ แล้วก็ ให้ท่านเรียนรู้ Google Bard นะครับ แล้วก็อธิบายไปด้วย จะได้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ ไม่เคยลองใช้ก็จะรู้ว่าใช้วิธีการใช้ยังไงนะครับขออนุญาตที่จะแชร์หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ คิดอะไรไม่ออกนะครับ หรือแม้แต่คิดอะไร แล้วยังนึกภาพไม่ได้นะก็เข้าที่ Google ก่อนนะครับ เป็นสิ่งแรกนะครับ เอ่อ Google พอเราเข้ามานะจุดนี้นะครับ ก็พิมพ์ง่ายๆนะครับ พิมพ์คำว่า Google นะครับ G L E นะครับ แล้วก็ Bard นะครับ B A R D นะครับ ก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าหน้าต่างหนึ่งหน้าต่างนะครับเขาจะมีคำอธิบายให้ให้เห็นชัดเจนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ การเข้างานก็จะเข้างานลักษณะแบบนี้นะครับ Google Bard นะครับ ก็คือ Chat เอ่อ Based เอ ไอ นะครับ Tool Platform ของ Google นะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เข้ามาเปรียบเทียบ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเอ่อเขาเรียกว่าให้ท่านได้ใช้นะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ก็ก็จะมีข้อมูลนะครับวิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ เข้าไปใน Google Bard เขาก็จะ เอ่อเข้าสู่แพลตฟอร์มให้หนึ่งนะครับ ลักษณะจะใช้จะคล้ายเลยครับ แล้วก็ต้องบอกท่านเลยนะครับว่าเอ่อเหมือน ChatGPT เลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือตอนนี้เวอร์ชันฟรี แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับคนที่ใช้ Google Bard คือสามารถที่จะนำภาพนะครับเข้าไปแล้วก็ไปสามารถถามตอบได้นะครับเอ่อมันจะเดี๋ยวค่อยๆไปทีละฟังก์ชันแล้วกันนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้งานอะไรยากเย็นนะครับท่านสามารถที่จะใช้วิธีการถามอะไรก็ได้นะครับกับกับ Google Bard นะครับเหมือน ChatGPT เป๊ะๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าข้อมูลณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับเอ่อมันสามารถตอบได้หรือเปล่านะครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องพูดถึง iPhone นะครับสิบห้านะครับ iPhone สิบห้า เรามาดูว่าถ้าเราใช้ ChatGPT เนี่ย เอ่อคำถามพอถามถึง iPhone สิบห้า ไปนะครับมันไม่สามารถตอบได้นะครับไม่สามารถตอบได้ เราจะมาลองถาม Google Bard นะครับว่าถ้าเป็น iPhone สิบห้า เขารู้จักหรือยังนะครับรู้จักหรือยังนะครับก็อย่างเช่นนะครับ เราจะถามเรื่อง iPhone นะครับ iPhone สิบห้า นะครับ เราจะถามเป็นภาษาไทยด้วยเนี่ยนะครับ มาดีครับปึ๊บนะ ก็ รอเวลาสักครู่นะครับรอเวลาสักครู่ว่าให้การประมวลผล หรือรูปแบบการประมวลผลของ Google Bard เองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลักษณะก็เสร็จแล้วนะครับ เอ่อมันจะให้เขาเรียกว่าข้อมูลที่อัปเดตนะครับข้อมูลที่อัปเดตนะครับแล้วเราก็สามารถเห็นได้ว่า นี่ก็คือหลักฐานอันหนึ่งแล้วก็ข้อมูลอันหนึ่งที่มันสามารถเชื่อมต่อในฐานข้อมูลณตอนนี้ได้เลยนะครับนี่ข้อดีที่เราใช้ Google Bard เห็นนะครับแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนก็ต้องบอกลองว้าวนะครับทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงการใช้ธุรกิจนะครับในการถามตอบแล้วแต่อย่างเช่นนะครับ ผมอยากจะถามเรื่องถามเรื่องวิทยาลัยผมนะ ก็จะได้ศึกษาธุรกิจนะครับ วิทยาลัยที่ผมอยู่นะครับ นวัตกรรมนะครับนวัตกรรม การจัดการนะครับ ลองดูซิว่า Google Bard เองจะตอบว่าไงนะครับมหาวิทยาลัยนะครับเทคโนโลยี โทษทีนะครับเทค โน โล ยีราชมงคล รัตน โกสินทร์นะครับอลองดูซิว่าเอ่อถ้าเป็น เราถามในธุรกิจของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ เราอยากรู้ว่าเขาจะรู้จักเราดีขนาดไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อัปเดตค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ ข้อมูลที่ Google ดึงได้นะครับมีทั้งจุดเด่นด้วยนะครับหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถที่จะหาได้นะก็หมายความว่าการศึกษาคู่แข่งก็ดีหรือแม้แต่การศึกษาธุรกิจตัวเองก็ดีในโลกของออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะ plug in กับ Google Bard ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ที่น่าสำคัญมากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีสินค้าหนึ่งสินค้านะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะสื่อสารก็ต้องสื่อสารเป็นเขาเรียกว่าข้อความอย่างเดียวนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องได้แต่ข้อความมาบางทีอยากจะให้เจนรูปบ้าง หรือแม้แต่เราถามในเรื่องรูปบ้างเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับอันนี้จะเพิ่มอัปเกรดแบบล่าสุด หมายความว่าถ้าเรามีรูปภาพหนึ่งรูปภาพนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเข้าไปที่รูปภาพนะครับในนั้นนะครับ สักหนึ่งรูปภาพนะครับ ขอโทษนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็ภาพนี้ก็ได้นะครับ ผมเลือกหนึ่งรูปภาพนะครับ ตอนนี้ก็ มีรูปภาพอยู่หนึ่งรูปภาพนะครับ เป็นภาพสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ลงใน ไปให้เดี๋ยวเราจะถาม Google Bard นะครับว่า ถ้าเราจะเขียนนะครับ เขียนคอนเทนต์เพื่อเอาไว้ใช้ในโฆษณาในการขายของนะครับ โดยใช้ภาพเนี้ย ช่วยให้ Google Bard เนี่ย ช่วยเขียนคอนเทนต์แทนเราทีสมัยก่อนนี่ทำไม่ได้เลยนะครับ ChatGPT ถ้าไม่ใช่ จี พี ที โฟร์ ในการอัปเดตข้อมูลนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ของฟรีใน Google Bard ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ให้เขาช่วย เขียน เป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ลองทับทับดูคอนเทนต์ โฆษณา นะ เพื่อ ดึงดูด กลุ่ม เป้าหมาย ของ ตัว สินค้า แล้วก็บอกเขาสักหน่อยนะครับว่า เอ่อ แค่นี้ก็ลองดูก่อนนะครับว่า เอ่อ Google Bard เองจะทำได้ไหมจากแค่ภาพเฉยๆนะครับ จากแค่ภาพเฉยๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ภาพแล้วสามารถเขียนโฆษณาให้เราได้ไหมนะครับ หรือแม้แต่ ทำการตลาดแทนเราได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับอ่ะบอกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ที่ Google Bard บอกนะครับ สิ่งที่ Google Bard บอกนะครับก็คือ เอ่อ มันรู้แม้แต่สินค้านี้คืออะไรนะครับ แล้วก็ หัวข้อที่ใช้สำหรับโพสต์แบบไหนนะครับ เนื้อหาเป็นรูปแบบอะไรนะครับ มี call to action ให้เลยนะครับ ว่าเราควรจะใส่อะไรบ้างนะครับ วิเคราะห์ให้เราด้วยนะครับ เนื้อหากลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะครับ แล้วนอกจากเขาจะเข้าใจแล้วก็มีวิภาพตัวมีภาพประกอบด้วยนะครับมีวิดีโอถ้าคุณจะใช้วิดีโอในช่องทางในการโฆษณา หรือแม้แต่การใช้โฆษณาผ่านสื่อต่างๆนะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า Google Bard เองนะครับ สามารถที่จะใช้และก็ทำได้ ในยุคที่เราต้องหาผู้ช่วยนะครับ ในยุคที่เราต้องใช้ เอ ไอ เป็น นี่ก็คือสิ่งหนึ่งครับที่ถ้าเราสามารถเอาประยุกต์หรือดัดแปลงนะครับ หรือเอาไปใช้ในด้านอื่นในการทำธุรกิจ ผมก็เชื่อว่าธุรกิจท่านจะเป็นอยู่เหนือคู่แข่งอื่นๆนะครับ เราจะมาอัปเดตเรียนรู้นะครับ ในเรื่องแบบนี้นะครับ เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดท่านเคยใช้ Google Bard อยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าลองมาหันมาใช้ดูนะครับ แล้วยังแล้วก็ลองมาใช้ในหลากหลายในลักษณะพวกนี้ดูนะครับ มันก็อาจจะเป็น ครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับสำหรับการใช้เทคโนโลยีเพื่อ เอ่อเรียกว่า อยู่เหนือคู่แข่งนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการ ช่วยเหลือด้านต่างๆนะครับ ยุคนี้สมัยนี้แล้วนะครับ การทำธุรกิจก็ดี แม้แต่การช่วยเหลือด้านอื่นๆก็ดี ถ้าเรามีผู้ช่วยดีนะครับ แล้วก็สามารถที่ตอบเรียกว่าตอบโจทย์ในสิ่งที่มันต้องแข่งขันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาในการแข่งขันของเราเนี่ยได้อยู่เหนือคนอื่นได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งหรือเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราจะใช้เวลาสั้นๆง่ายๆนะครับ เพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยได้อัปเดตไปเรื่อยๆกับเรานะครับ ทางวิทยาลัยนวัตกรรมเองนะครับ ก็จุดประสงค์เพื่อจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าถึงในเรื่องของ ความรู้ต่างๆนะครับ เพื่อเรามาอัปเดตกับท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมดรนำพลมวยพรนะครับ ขออนุญาตที่จะจบคอนเทนต์วิธีการใช้ Google Bard แบบง่ายๆนะครับ อยากไปลองให้ท่านใช้ดูนะครับ แล้วก็เพื่อสร้างการเติบโตหรือการแข่งขันของเทคโนโลยีของท่านได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตยุติอย่างนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ทุกๆสัปดาห์ในการอัปเดตนะครับ แล้วก็ทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะอัปเดตในสิ่งที่เรียกว่าทันสมัยนะครับ ในสิ่งที่ทุกท่านน่าจะไปใช้งานได้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ